อ่านะครับ อันนี้ก็คือ บนหลังภูของภูปังนะครับ วัดป่าภูปัง นะครับ ภูมิประเทศ โดยส่วนมากจะเป็น เป็นหญ้าครับ เป็นหญ้าแล้วก็ กอไผ่เล็กๆ แล้วก็ต้นไม้เล็กๆนะครับ ดอกไม้ ที่เคยสวยๆตั้งแต่เดือนตุลาตอนนี้ไม่สวยแล้วครับ แห้งเฉาแล้วเพราะว่าฝนไม่ตก ครับ ถ้ามาช่วงเดือนตุลาหน้าฝนเนี่ยนะครับ ธรรมชาติตรงนี้จะสวยงามมากเลยครับ เขียวขจีแล้วก็มีดอกหญ้าสวยงามมากเลย นะครับ ตอนนี้เรามาช่วงเดือน ต้นพฤศจิกา วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ วันที่เก้าหรือเท่าไหร่ น่าจะวันที่เก้าครับ เก้าพฤศจิกาหกสามนะครับ หญ้าแห้งแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ทางเดินจงกรมของพระอริยสงฆ์นะครับ ที่ท่านขึ้นมาปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับ บนหลังภูแห่งนี้จะส่วนมากจะเป็น สถานที่ปลีกวิเวก ของพระสงฆ์ที่ขึ้นมาปฏิบัติธรรมนะครับ เหมาะอย่างยิ่ง ที่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม แห่งนี้ครับ เงียบสงบ มากเลย เมื่อกี้ผมเดินผ่านมาเจอ ทางเดินจงกรมของพระสงฆ์ครับ เดี๋ยวจะพาไปดู เอ๊ะไม่รู้อยู่ตรงไหนครับ แต่เดินผ่านมาอยู่ กี้ ก็ดูบรรยากาศ บนหลังภูปัง ไปก่อนครับ ส่วนบริเวณนี้ครับ ส่วนมากจะเป็น พระลานหินนะครับ แล้วก็บริเวณนู้นจะเป็น น่าจะเป็นมีดินครับ มีน่าจะเป็นภูเขาดินด้วย ถึงจะมีต้นไม้ใหญ่ มีต้นไม้นะครับ แต่ส่วนนี้จะเป็นหิน ด้านนั้นเป็นหน้าผา สูงชันมากครับ จะเป็นพลานหินกว้าง นะครับ แล้วก็สลับไปด้วย ดอกหญ้านานาชนิด เวลาฝนตกน้ำจะไหลลาดลงมา จะมีแอ่งน้ำร่องน้ำอยู่ครับ แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำขังแล้วครับ ผมขึ้นมาจากทางด้านโน้นตอนที่ขึ้นมา เราก็จะกลับไปที่เดิม นะครับ เดี๋ยว ทางผ่าน กลับไปจะพาไปดู ทางเดินจงกรมของพระสงฆ์นะครับ ที่ท่านได้ขึ้นมา ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ครับ ก็ คิดว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วครับ ก็ขอเชิญนะครับใครที่ ชอบธรรมชาติความสูง แล้วก็ความเขียวขจีก็ขอเชิญที่ วัดป่าภูปัง อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเส้นทางก็ออกจากอุบลราชธานีเส้นทางพิบูลมังสาหาร นะครับก็เข้ามาโขงเจียมโขงเจียมแล้วก็ เลี้ยวขวาทางเข้ามาผาแต้มนะครับก็ทะลุมาศรีเชียงใหม่เลย ก่อนเข้าศรีเชียงใหม่ครับก็จะเจอป้ายวัดป่าภูปัง แห่งนี้ครับอยู่ทางขวามือก็เลี้ยวเข้ามาเลยครับ อ่าเจอแล้วครับ อันนี้เป็นเส้นทาง นะครับเดินจงกรมของพระสงฆ์นะครับ ก็คาดว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ เนี่ยเป็นเส้นทางเดินจงกรม เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ของพระอริยะ ที่ท่านประพฤติปฏิบัติ พรหมจรรย์นะครับ เป็นเส้นทางเดินจงกรมของท่าน ท่านจะมาปักกลดแล้วก็นอน ค้างคืนที่นี่ครับ ด้านล่างจะเป็นวัด นะครับข้างบนจะเป็น นี่ครับพระลานหินที่ที่เราเห็นแบบนี้ครับ ก็สามารถขึ้นมา เองได้ครับ ก็ขอแนะนำให้มาช่วงนี้นะครับช่วงที่ไม่ใช่หน้าฝน นะครับถ้ามาช่วงหน้าฝน จะอันตรายครับ แต่ก็ไม่เท่าไหร่แต่ก็ถ้า มาช่วงนั้นก็แนะนำให้ คนในท้องถิ่น หรือว่าคนที่เคยมาแล้วพาขึ้นมาครับถ้ามาคนเดียวก็อันตรายนิดหนึ่งครับ อันนี้หน่อยก็ดูแลตัวเองแล้วกัน นะครับอันนี้ผมก็ เคยมาละครั้งหนึ่งแต่ว่า มาครั้งแรกไม่ได้ขึ้นมาครับเนื่องจากฝนตกน่ากลัว นะครับตอนนี้ก็ฝนไม่ตกแล้วก็ มาเลยครับเนี่ย โอ้ตรงนี้บรรยากาศ ดีมากเลยครับมีต้นไม้เล็กๆด้วย น่านั่งพักอาศัย นั่งพักนี่หายเหนื่อยเลยครับ นอนนี่ได้เลย เราอยู่กับธรรมชาตินะครับจิตใจแล้วก็ รู้สึกว่าเบิกบานแจ่มใส ครับไร้ความทุกข์กังวลใดๆบรรยากาศสวยงามมากเลยครับ โอ้อยู่ใกล้ธรรมชาติแล้วมีความสุขจังเลย นะครับ เดินไปเรื่อยๆครับพาเดินไปเรื่อยๆ อันนี้คล้ายเต่าครับเป็นหินเต่า ทางทางนี้จะเรียกว่าหินเต่าเนาะถ้ามี ลักษณะคล้ายๆเต่าก็จะเรียกหินเต่านะครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมา ก็จะเป็นรอยหินแตกครับ คล้ายๆเกล็ด คล้ายๆเกล็ดงูหรือว่าเกล็ดพญานาคนะครับแต่ไม่ใช่นะครับ ที่มีรอยจุดๆนี้คือเป็นรอยธรรมชาติที่ฝนตกลงมานะครับฝนตกก็จะเป็นรอยเหมือน เหมือนรอยรอยเท้าหมานี่ไม่ใช่ครับ แต่ว่า เป็นรอยจากฝนที่ตกชะล้างเป็นระยะเวลา หลายล้านปีครับ อันนี้ก็เป็น ฝีมือมนุษย์ ที่ได้สร้างขึ้นครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นอะไรนะครับก็น่าจะ ถ้าสันนิษฐานเป็นที่ เก็บอัฐิหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ทำเป็นเหมือนเจดีย์ แต่แต่ เอ่อ แต่ไม่แน่ใจครับ ก็จะมี ยอด เรียกว่าอะไรยอดฉัตรหรือเปล่าหรืออะไร หักล้มลงมาครับ ก็น่าจะตั้งไว้ข้างบนนี่นะผมไม่แน่ใจ ครับผมก็ขอ กราบคารวะนะครับ ผมขึ้นมา เพื่อการศึกษาธรรมชาติและก็ชมความงาม นะครับไม่ได้มี วัตถุประสงค์ร้ายอะไรนะครับก็ขึ้นมา ด้วยความ อยาก เห็นธรรมชาตินะครับอยากอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ให้มากที่สุด ครับทางลงจะลงทางไหนเนาะ ทางลงน่าจะอยู่ฝั่งนู้น นะครับ อ๋อเดินมาฝั่งนี้ก็จะเป็น เจอเสาธงอะไรไม่รู้เดี๋ยวเดินไปดูก่อนครับ ทางลงน่าจะอยู่ฝั่งนู้น นะครับเวลาลงเราต้องลงให้ ให้ถูกทางนะครับ ถ้าลงไม่ถูกทางก็ ก็คงกลับทางเดิมไม่ได้ครับ ชัดเจน รู้สึก กลัวนิดนึงแต่ก็ โอเคครับพอได้ไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวพามาดู ดอกหญ้าธรรมชาติเป็นดอกไม้ธรรมชาติ โอ้น่าเสียดายจังถ้ามาช่วงเดือนตุลานี่สวยงามมากเลยครับ ป่าธรรมชาติ มีดอกไม้ธรรมชาติสวยไหมครับ สวยงามมากเลย โอ้สวยมากเลยครับธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้น นะครับ อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ธรรมชาติ ได้สร้างขึ้นแล้วเนี่ยครับ จะเป็นสิ่งที่สวยงาม โดยที่มนุษย์ ไม่สามารถ ทำเลียนแบบได้เหมือนนะครับธรรมชาติ สร้างตัวของมันเอง ได้สวยงามที่สุดครับ โอ้มีอะไร อ่าเป็นน่าจะเป็น เป็นสัตว์ครับ เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในในเนี้ย น่าจะเป็น อะไรเนาะตุ๊ก ไม่รู้ชื่อมัน แต่ไม่เคยเห็นครับแต่เป็นเหมือน เหมือนอะไรอะเหมือนแย่ เหมือนตัวแย่นี่ครับ ไม่ไม่คิดว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ ข้างบนนี้ครับ ก็มี แต่ส่วนมากที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์สัตว์ป่า ก็จะอยู่ข้างล่างครับ อยู่ข้างล่าง ที่ทางขึ้นมาครับ จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วย ป่า ป่าไม้หรือว่าพืชพันธุ์ต่างๆอันนี้เป็นก้อนหิน ครับที่ เกิดจากฝีมือฝีมือมนุษย์ นะครับได้ ได้สร้างขึ้น โอ้ ตรงนั้นก็จะเป็น เป็นเสาธง ครับ ตอนนี้เป็นเสาธง ไม่รู้เขาทำไว้ทำไมเดี๋ยวขึ้นไปดู เดี๋ยวพาเดินไปดูครับ บรรยากาศข้างบนวังเวงมากครับ ไม่มีใครเลย ไม่มีเพื่อนขึ้นมาแต่เราขึ้นมาด้วยความ จริงใจแล้วก็ศรัทธา ใน บวรพุทธศาสนาแล้วก็ธรรมะของเจ้านะครับ เรามาอยู่กับธรรมชาติเราก็จะได้ธรรมะไปด้วยนะครับ มองอะไรต่างๆสิ่งต่างๆเป็นของธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือธรรมะธรรมะคือธรรมชาตินี่แหละครับ เมื่อจิตใจเราได้มา อยู่ ใกล้ชิดกับ สิ่งที่เป็นธรรมชาติ ครับ จะทำให้เรา รู้สึกว่ามีความสุขสบายใจมาก นะครับ เป็นเสาธง เสาธง ของวัดนะครับเป็น ตาธรรมจักรด้วย ครับ ก็แสดงให้เป็นสัญลักษณ์ว่า เป็นวัดครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหน้าผาเหมือนกัน หน้าผาที่ หันหน้าไปทาง ไปทางหมู่บ้านครับอันนั้นเป็นหมู่บ้านนะครับผม หมู่บ้านของ ชาวบ้าน จำชื่อไม่ได้ว่าบ้านอะไร เนี่ยเป็นหน้าผาครับทางขึ้นมา เป็นหน้าผาทางที่ติดถนนใหญ่นะครับที่จะ ไปทาง อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับทางซ้ายก็จะเป็น ทางเข้าสู่อำเภอโขงเจียมนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น หลังคา ของวัดไอ้โบสถ์เป็นโบสถ์น่าจะเป็นโบสถ์ครับ ที่มีหลังคาสีแดงๆครับใช่ครับขึ้นมาตรงนั้น แล้วก็เดินขึ้นมาเนี่ยครับประมาณ ระยะทางประมาณ สองถึงสาม กิโลนี่ครับน่าจะสามกิโลถึงถึงถึงยอดภูตรงนี้ ธรรมชาติสวยงามมากเลยครับ โอเคนะครับก็ ฝาก นะครับ หากใครผ่านมาทางนี้ก็สามารถแวะ มาเยี่ยมแล้วก็ทำบุญที่นี่ด้วยครับ ซึ่งเป็นวัด ป่านะครับ ของสายพระอาจารย์มั่นนะครับ บรรยากาศสวยงาม โอเคครับผมขอบคุณครับ นะครับด้านนี้ก็เป็น หน้าผาของภูปังนะครับ ภูปังเป็นพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติ นะครับผาแต้ม ตั้งอยู่ในพื้นที่ของ อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นวัดป่าภูปังนะครับธรรมชาติสวยงามมากเลย ข้างบนนี้จะเป็นพลานหิน ครับทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้คือขึ้นมาแล้วนะครับตอนขึ้นมาไม่ได้ถ่ายไว้ เดี๋ยวดูหน้าผาครับ หน้าผาสูงชัน มากเลยน่ากลัวนะครับ แต่ก็แฝงไปด้วยความสวยงามตามธรรมชาตินะครับ ป่าไม้สวยงามมากเลยครับ เป็นหน้าผาครับด้านนี้ รู้สึกว่าจะเห็นหลังคา หลังคาบ้านคน มีแค่หลังเดียวไม่แน่ใจครับน่าจะเป็นบ้านคนแหละ บรรยากาศสวยงามมากเลยครับ แต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยครับพระอาทิตย์ตกดิน ดูจะสวยงามมากเลยครับในฝั่งนี้พระอาทิตย์จะตกตรงนี้ครับพระอาทิตย์ ถ้าดูถึงประมาณห้าโมงครึ่งหรือว่าหกโมง โอ้ ภาพธรรมชาติจะสวยงามมากครับแต่คงไม่ได้อยู่ถึงขนาดนั้นเพราะว่า ตอนกลับลงไปคงจะ มืดครับคงกลับไม่ถูกทางเดิม นะครับ ก็ขอเชิญครับท่านที่ชอบธรรมชาติ ป่าไม้ภูเขานะครับก็ขอเชิญที่ ภูวัดป่าภูปังแห่งนี้ครับอำเภออำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับ